อยู่เพียง 200,000 เพื่อนๆ หารถไปใช้ปีใหม่หรือยัง ถ้ายังไม่หาวันนี้ผมมีนำเสนอเป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเมื่อปี 2014 ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 599,000 บาท แต่ตอนนี้เหลือเพียง 200,000 กว่าบาท แล้วผ่อนอยู่ 5,000 กว่าบาท เงินเดือน 10,000 จัดไป มาดูครับ คันนี้เป็น TOYOTA YARIS นะครับ ที่มีเครื่องยนต์อยู่ที่ 1.2 รุ่นย่อยตัว G คือตัวท็อปสุดเลยนะ จะมี J Eco แล้วก็ตัว J นะครับ แล้วก็ตัว E ตัว G เป็นไง 4 รุ่นหลักๆนะครับ อยู่ generation ที่ 3 นะครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะเอามาดูสภาพนะครับ ตัวท็อปมันก็จะมีเรื่องของสีนะครับที่แปลกๆอยู่ คือเป็นสี Orange Metallic นะครับ สีตัวนี้เป็นสีพิเศษนะ อ่ะ ไฟนะครับก็จะอัพขึ้นมาเป็นโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้ว สำหรับตัว G นะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าประมาณนี้เลย เห็นไหมแล้วก็เป็นสีเดิมนะครับ แล้วส่วนถัดมาก็เรื่องของไฟสปอตไลท์นะครับ ก็มีให้เห็น แต่สิ่งหนึ่งที่มันแต่งขึ้นมา นี่เลยด้านข้างนะครับ ส่วนแรกเลยนะครับไอ้ดูเรื่องของล้อแม็ก เป็นไงล้อแม็กสีดำๆน็อตดำนะตัวนี้นะครับ ยางเป็นของ Hankook นะครับ สเปคก็อยู่ที่ 195/55 แล้วคันนี้เป็นขอบ 15 คือขอบแบบ standard โรงงานอ่ะ คือใช้งานได้นะครับ เป็นรถที่แต่งแต่ใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลย ส่วนถัดมานะครับ กระจกเป็นคาร์บอน Kevlar เห็นไหม นี่งั้นเป็นไงแววปะ แววไหมงั้น
แววเลยสวยเลย
แววเลยนะครับ ไฟเลี้ยวที่โคม แล้วก็ตัวนี้ก็เขายังทำพวก ตัวแบ่งลมมานะ พวก ทำให้มันไม่เสียงดังเข้ารถนะครับ คือออกแบบมาค่อนข้างดีเลย แล้วใครได้ใช้นะผมว่าคุ้มค่านะครับคันนี้ ส่วนถัดมานะครับ นี่ตัว G ก็จะที่จับประตูโครเมียม อันนี้ไม่ใช่ซื้อมาแปะนะ คือเป็นโครเมียมแท้ๆเลย อ่ะ กระจกแท้โรงงานด้านข้างประตูเดิม ด้านหลังเหมือนกันประตูเดิม เรื่องของสเกิร์ตยังไม่ได้ติดมา สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาตัว G เห็นไหมนะครับ ด้านบนมันก็จะมีไอ้แถวบ้านเขาเรียกครีบฉลามเนาะแต่ไม่รู้จริง ๆ มันเรียกว่าอะไร คราวนี้ มาดูด้านหลังนะครับ Yaris เนี่ยคือมันเด่นเรื่องของประตูที่เป็นแฮชแบ็กนะ อ่ะประตูแฮชแบ็กตัว G กว้างขนาดไหนมาดู นี่สิ่งที่ชอบเลยนะครับ Yaris เห็นไหมด้านหลังเขาออกแบบมากว้างนะ พื้นที่ clearance นะครับ ในการตั้งของแบบค่อนข้างสูงนะ ได้สูงเลย แต่ผมลืมบอกอะไรไปนิดนึงนะ เรื่องของไฟดูด้านหลังเห็นไหม ลองดู LED นะครับพี่ๆ LED แล้วนะครับ แล้วเป็นโคมเดิม ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะ แล้วตัวนี้ตัวแบ่งลมเห็นไหม ออกแบบมาเรื่องของตัว แบ่งลมได้ดีมากๆเลยนะครับ ตัว G โครเมียมค่อนข้างเยอะเลยนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆสังเกตนะตัว G ทุกอย่างมันจะเริ่มเป็นโครเมียมแล้ว อ่ะ ส่วนถัดมานะครับส่วนถัดมาก็คือเรื่องของตัวสปอยเลอร์ด้านหลังเห็นปะ นี่สปอยเลอร์ด้านหลัง เอ้ยแต่สวยนะ สวยสวยสวย แล้วก็ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมพวกตัวไล่ฝ้าตัวอะไรประมาณนั้นนะ ด้านล่างกันนิดนึงไหม ด้านล่าง นะครับก็จะมีการเก็บทำความสะอาดเคลียร์หน้าทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับท่อเดิมโรงงาน โช้คอะไรต่างๆนะครับก็เป็นโช้คเดิมอยู่ประสิทธิภาพยังใช้งานได้ ระยะยาวเลยนะครับเดี๋ยวไปดู แผงประตูกันนิดนึงนะครับรู้สึกว่าตัวนี้เทคโนโลยีเขาจะเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับเริ่มจากที่ตัวนี้ก่อนเลย รีโมท นี่ครับสิ่งอำนวยความสะดวก กด แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เห็นไหม ง่ายไหมถ้าไม่มีกุญแจนะไม่มีกุญแจถ้าไม่มีกุญแจแบบกุญแจใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้ปุ่มนี้ได้ไม่ต้องเป็นโอ้โหมือก็เต็มอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวเข้ามาแป๊บนึง นี่ครับแผ่นตรงนี้เลย กระจกปรับไฟฟ้า4บานนะครับออโต้บานหนึ่ง central lock ใช้งานได้หมดเลยนะครับและดูสีมันมีความเป็นแบบ เทาแบบเมลิเนียนนะ คือสวยมากเลยว่ะคันนี้สวยเลยอ่ะ ใช้งานได้แล้วสิ่งที่เพิ่มมาจากตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวท็อป ตัวท็อปนะครับก็จะเป็น push start ทำงานคู่กับกุญแจนะครับนี่เห็นไหม ตัวปรับกระจกพับกระจกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูเลยเครื่อง 1.2 นะย้ำนะเครื่อง 1.2 นะ เดี๋ยวผมฟังท่อเดิมนะครับท่อเดิมนะ โอ้โหสนุกดีว่ะโอเคนะครับอันนี้ก็ ขอโทษกันทุกคลิปเลยเนาะ ส่วนถัดมาเลย นี่พวงมาลัยเดี๋ยวอันแผ่นพวงมาลัยก่อนผมชอบมากเลยนะคนที่รักรถมากๆเนี่ยดูดิ พวงมาลัยเขาแบบว่าไม่ค่อยมีแบบถลอกไม่ค่อยมีแบบว่าอะไรนะ ขีดข่วนนะเล็บอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็ไอ้พวก
ปุ่ม entertain
ปุ่ม entertain ต่างๆเนี่ยมันรู้สึกว่าไม่ค่อยลอกนะมีนิดเดียวจริงๆนิดเดียวโลโก้สวยมีระบบความปลอดภัย SIS Airbag ก็ให้มาอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องพูดถึง บีบแต่ขอโทษ นี่ ดูเลขใหม่ เลขใหม่ปี14เลขใหม่ นี่เลขใหม่ เลขใหม่แสนกว่านะครับเลขใหม่อยู่แสนกว่าคือมันเป็น รถที่ใช้งานน้อยมากๆเลยแล้วดูครับดูความแบบว่าไม่มีที่ขีดข่วนเห็นไหม อ่ะสิ่งต่อไปก็คือเรื่องของคอนโซลต่างๆเห็นป่ะ คือดูสิ คือเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ได้แบบวางของแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะคือสวยมากอ่ะคันนี้ ส่วนต่อมานะครับเรื่องของเครื่องเสียงเห็นป่ะ คือใช้งานง่ายกดทีเดียวสตาร์ทติดเลยนี่กดทีเดียวสตาร์ทติดไม่ใช่ push start ปุ่ม power นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงกันหน่อย ยาริสเนี่ยผมบอกให้นะเครื่องเสียงดีทุก gen เลยทุกรุ่นเลย
มาณนี้นะ
อ่ะ
หัวข่าวแล้วคุณแม่ดูมีอายุแล้ว แล้วก็ไปแข่งกับลูกกันสองคนคาร่าตอนเนี้ยน่าจะ
เป็นไง ครับครับครับ
ครับ
ครับครับไม่เมื่อกี้เขาพูดเราต้องครับครับต่อใช่ไหมโอเคถ้าใส่พวก AUX หรือ USB เนี่ยเสียงน่าจะเพราะหรือไม่ก็ถ้าใครมีแผ่น CD ก็ใส่เข้าไปเลย
ลำโพงเขาดีนะพวกนี้
ลำโพงดีมากตัวเนี้ยคือเป็นยาริสเป็นรถที่มีเครื่องเสียงค่อนข้างโอเคเลยด้านในเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะด้านในเนี่ยของ Toyota Yaris เนี่ยเขาจะคุมธีมมาเป็นสีดำนะครับดำแม้กระทั่งพรมหลังคาลองซูมแพนขึ้นมาเห็นปะมันมีความสปอร์ตแบบเล็กๆอ่ะ มีความสปอร์ตแบบเล็กๆแล้วเขาจะตัดด้วยพวก สีส้มนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟส้มเรื่องของตัวแถบ คาดต่างๆเห็นไหมของเบาะมันก็จะออกเป็นส้มๆนะครับยาริสต่อให้เป็นสีอื่นมันก็เบาะเป็นสีส้มนะครับส่วนถัดมา แอร์ครับเห็นไหมตัว G เพิ่มขึ้นมาแล้วเป็นระบบออโต้แล้วนะหน้าจอเป็นพวกดิจิตอลแล้วนะครับก็เห็นค่าต่างๆแล้วดูสภาพเอาให้ดูสภาพเลย รถปี14กี่ปีอะน้องอั๋นคิดได้ไหม กี่ปี
ประมาณ9 ปี
9 ปีโดยประมาณนะ คือสภาพ ว่ะ คือเหมือนไม่ค่อยได้ขับรถเนาะเกียร์ ออโต้นะครับเป็น CVT แล้ว หัวเกียร์นี่เห็นไหมมันจะร้องเตือนอย่างนี้เลยนะระบบความปลอดภัยเราต้องแบบ ปิดประตูนิดนึงนะถ้าปิดประตูแล้วแสงยังเข้าไหม
ได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่คือเกียร์สภาพสวยเบรกมือนะครับล้อ15แล้วก็เป็นตัวเพลาธรรมดาไม่มีปัญหานะครับเบรกมือไม่ค่อยมีปัญหาอะไร อ้าว เดี๋ยวนะ นี่ปิดก่อนนะครับหรือเปิดดี
เปิดก็ได้ปิดก็ได้ครับ
เปิดดีกว่าหน้าได้ส้มๆนิดนึงนะเพราะให้มันเข้าธีมยาริสนิดนึง อ้าวเบาะครับคุณพี่คือเบาะตรงนี้ผมบอกก่อนนะว่าเบาะเขายาริสไม่ค่อยเห็นแบบเป็นทำแบบหนังนะเขาทำแบบเป็นผ้าคล้ายๆผ้ากำมะหยี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีความรู้สึกว่ามันนุ่มมากๆเลยคันนี้ นุ่มนะ น่าจะเป็นทุกรุ่นเลยมั้ง มีความนุ่มนะครับยาริสตัวนี้ก่อนเปลี่ยนเจนนะเดี๋ยวผมปรับนอนเลยได้ไหม โอ้โหสบายอ่ะ คือนุ่มแบบโอเคอ่ะอันเนี้ย ให้ดูพวกด้านล่างหน่อยพรมอะไรพวกนี้ดูเป็นไงสะอาดไหม คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่านะผ่อนอยู่หลัก 5,000 กว่าบาท ฟังไม่ผิด 5,000 กว่าบาทคุณพี่ได้รถตัวท็อปไปแล้วราคาเนี่ยอยู่ 200,000 กว่าบาทเชื่อป่ะถ้าไม่เชื่อ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาด้านหน้าแต่ก่อนจะเปิดด้านหน้าผมขออนุญาตไปดูฝากระโปรงรถยนต์หน่อยนะครับดูรถก็ต้องดูให้เยอะนิดนึงนะเวลาซื้อรถนะครับ แต่จะมีบางคลิปนะครับออกรถแบบไม่เห็นรถโอ้โหดูแต่ YouTube โอ้โห ดู YouTube ก็เพียงพอแล้วอ้าวไม่งั้นเราก็ต้องเจาะเข้าไปอีกนะใช่ไหมน้องอัน
ใช่ครับ
ดู YouTube เพียงพอแล้วเจาะอีก เฮ้ย เฮ้ยรถเดิม นี่ดูอันนี้น่าจะมีการ ดูเห็นไหมมีการซื้อเพิ่มนะตัวนี้ ยังใหม่อยู่เลยเห็นป่ะ แล้วก็ดูสภาพสีนะครับเดิมหมดเลย โอเคส่วนถัดมาเลยแบตเตอรี่ต้องอ่านดู Panasonic นี่ เป็นไง Panasonic ก็คนที่รู้ๆนะพวกถ่านพวกแบตเตอรี่อะไรเงี้ย Panasonic ค่อนข้างดังนะ แล้วก็เครื่องนะครับน่าจะยังไม่เป็นไอตัวดูโอเนาะ นะครับยังไม่เป็นตัวดูโออันนี้มก เห็นไหม มก มีหมดอ่ะ แล้วก็แสนนิดๆใช่ไหม
100,000ครับ
100,000ดู เฮ้ย ทำไม ราคาคือตกใจราคามากนะราคาอยู่200,000 ปลายๆนะครับคันนี้อย่างที่บอกนะป้ายแดงอยู่ที่ 599,000 บาทสำหรับตัวท็อปนะแต่พอมาเป็น รถยนต์มือสองนะครับรถยนต์มือสองเนี่ยราคาที่ร้านมาริโอเปิดนะครับอยู่เพียง 200,000
ลืมใช่ไหม
อะไรนะ
ลืมอ่ะ
ไม่ให้คนตื่นเต้น 298,000 บาท 298,000 บาทคุณพี่ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทต่อเดือนนานสูงสุด 7 ปีคือ 84 งวดตลอดสัญญากันไปเลยไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงไม่ต้องอะไรทั้งนั้นเป็นไง ได้รถตัวท็อปด้วยนะโครงสร้างเดิมโรงงานเพราะว่าเรามีการรับประกันเรื่องของโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง รับประกันอะไรบ้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้นะครับอันนี้แท้ๆ 100% เต็มๆเลยเคลียร์ได้ ส่วนถัดมาสิ่งที่พี่ๆเพื่อนๆจะได้ต่อไปก็คือรับประกันหรือ warranty นี่เอง รับประกันสูงสุด 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์หรือชุดเกียร์นะมากกว่า 235 รายการนะครับหน้าเครื่อง ชุดเกียร์ช่วงล่างรวมถึงภายในห้องโดยสารก็ยังรับประกันนี่ คุยกันตรงๆพูดกันตรงๆจัดไป ยังไม่หมดแค่นั้นค่าบริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์การโอนเอกสารการส่งรถ ทั่วประเทศไทยเลยเอา ไม่ต้องจ่ายฟรีครับสำหรับคลิปนี้พิเศษสำหรับ Yaris Orange Metallic คันนี้เป็นไง เอาอีกไหม
เอาอีก
เอาอีกใช่ไหม
เอาอีก
เครดิตดี เครดิตดีย้ำนะมีการผ่อนตรงทั้งหมดปีเดียวพอ ปีเดียวพอนะครับ ฟรีดาวน์ เครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปคันนี้ เอาอีกไหม
เอาอีก
พอแล้ว
นะหมายถึงเอาอีกคนมารีวิวด้วย
เอาอีกคนมารีวิวให้เยอะเกินเหรอโอเคนะครับก็ฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะอย่าลืมนะขอยอดพุ่งๆเลยนะครับใครที่สนใจคันนี้หลังจากคลิป on air แล้วนะครับติดต่อมาได้ที่ช่องทาง 0925629999 นะครับย้ำอีกครั้งนะครับไปกอดีกว่า โอเคนะครับฝากด้วยนะ Toyota Yaris 1.2 G ปี 2014 มาอยู่แสนกว่าผ่อนอยู่ 5,000 ราคา 298,000 คันนี้อยู่ไม่นานเชื่อผมเร็วๆรีบจอง